สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ มาพบกับนีน่านะคะกับ Lazy Morning Routine ของนีน่าเองนะคะ นั่นก็คือทุกๆเช้านะคะ ในทุกๆวันที่นีน่าแบบขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยน่าทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้จะมาให้ชมกันแบบเต็มๆเลยค่ะ ไปดูกันเลย เริ่มแรกนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะเนี่ยก็จะแบบว่าสมมติวันนี้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปอีเวนต์นะคะนีน่าก็จะแบบเกลือกกลิ้งอยู่บนเตียงจนพอใจนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาค่ะ ก็มัดผมก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะเนี่ยก็จะอยู่บนเตียงอีกสักพักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอีเมลนะคะ เช็ค ไอ จี Facebook อะไรทุกอย่างบนมือถือก่อนนะคะ ส่วนตัวอีเมลนะคะนีน่าก็จะแบบว่าติ๊กเอาไว้ค่ะว่าอันไหนสำคัญนะคะ เดี๋ยวน่าจะมาตอบ แล้วก็มีการโทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุยธุระคุยกับเพื่อนนะคะ ทุกอย่างก็จะเริ่มต้นที่ตอนเช้าตอนนี้ค่ะ ถ้าคุยงานก็จะน่าซีเรียสแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเนี่ยก็จะเปิด MacBook ของเนี่ยขึ้นมานะคะ แล้วก็เริ่มตอบอีเมลเมื่อกี้ที่นีน่าแบบติ๊กเอาไว้อันที่สำคัญนะ เนี่ยก็จะเริ่มเลยค่ะ ตอบอีเมลเป็นงานเป็นการมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่จะลุกจากเตียงนะคะ นีน่าก็ไม่ลืมที่จะดื่มน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็จะจัดเตียงให้เรียบร้อยทุกเช้าค่ะ อันนี้ก็จะประหยัดแรงพี่แม่บ้านนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือตุ๊กตาตัวนี้นั่นเอง จัดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จสรรพทุกอย่างสวยงามนะคะ เราก็จะเข้าไปในห้องน้ำกันค่ะ ทุกเช้านี้จะเช็คหน้าตัวเองนะคะ ว่ามีสิวขึ้นแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็เริ่มแปรงฟันก่อนเลยค่ะ แปรงฟันเสร็จนะคะ ก็จะมาต่อกันที่การล้างหน้าค่ะ จะเห็นว่าในห้องน้ำเนี่ยมีของเยอะมากนะคะ ทุกเช้าเนี่ยก็จะเลือกว่า เอ้ย วันนี้จะลองสิ่งไหนนะคะ ก็จะเลือกอันนั้นเนี่ยมาลองนะคะ ของเยอะมาก ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ตามสไตล์นีน่านะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะเนี่ยก็จะเช็ดด้วยโลชั่นหรือว่าโทนเนอร์นั่นเองนะคะ โอเค พอเสร็จปุ๊บนะคะเนี่ยก็จะบำรุงผิวหน้าเล็กน้อยนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเนี่ยไม่อาบน้ำหรอ แต่ว่าถ้าวันไหนที่น่าไม่ออกไปไหนนะคะ นีน่าจะว่ายน้ำ เพราะฉะนั้นนีน่าก็จะไม่อาบน้ำก่อนนั่นเองค่ะ พอทาบำรุงนิดนึงนะคะ อันที่สำคัญที่สุดก็คือกันแดดค่ะ อันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าวันที่น่าจะไม่ได้ว่ายน้ำนะ อันนี้เราก็จะทากันแดดที่หน้าทุกครั้งนะคะ ทาเยอะๆเลย ลงให้แบบหนาๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันค่ะ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย เย้ ออกมาเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องฉีดกันแดดที่ตัวด้วยนะคะ เพราะเราทาที่หน้าแล้วเนาะ นั่นก็จะใช้แบบสเปรย์นะคะ มันก็จะง่ายที่สุด เรียบร้อยสวยงามนะคะ เอาของที่จำเป็นแล้วเราก็ออกจากห้องนอนค่ะ คราวนี้มาต่อกันที่การทำ breakfast แบบง่ายๆ แต่ว่า healthy กันบ้างค่ะ อันนี้สูตรของนีน่าทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะ เอาขนมปังโฮลวีตนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทาแบบซอสญี่ปุ่นซอสงานะคะ แล้วก็ใส่ทูน่าค่ะ อันนี้เป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะ ก็จะไม่อ้วน แล้วนีน่าก็จะโปะด้วยมะเขือเทศสดค่ะ ทำแบบนี้สองแผ่นนะคะ ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาประกบกันค่ะ จะบอกว่าสูตรนี้เนี่ยอร่อยทำง่ายแล้วก็ไม่อ้วน นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นหนึ่งชิ้น แล้วนีน่าก็จะทานกับนมเย็นๆหนึ่งแก้วนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็น lazy day คือเนี่ยขี้เกียจมากๆนะคะ ช่วงเวลาที่น่าชอบมากที่สุดก็คือเอาอาหารเช้าเนี่ยแหละ มานั่งทานบนเก้าอี้ตัวโปรดนีน่านะคะ แล้วก็นั่งดูทีวีไปด้วย สบายมาก ดูชิลเวอร์เหลือเกินนะคะ เสร็จเรียบร้อยพออิ่มนะคะ นีน่าก็จะไปที่สระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็จะฉีดสเปรย์กันแดดอีกสักรอบนะคะ เพื่อความชัวร์ แล้วก็ลงน้ำว่ายน้ำนะคะ เป็นการเอ็กซ์ไซส์แล้วก็เหมือนกับชิลๆในแต่ละวันนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้เล่นสนุกไปด้วยค่ะ เรียบร้อยสวยงามนะคะสำหรับ Morning Routine ในวันที่ lazy มากๆของนีน่านั่นเองค่ะ ติดตามชมนีน่าได้ทางช่องทางอื่นๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ทาง ไอ จี หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท nina beauty world ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hey baby, I don't wanna stay in this club no longer. We can move on to my place.